ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้า วันนี้พระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบนะครับ ใช้ วิธีใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญา ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนและทำชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางในพระธรรมของพระเจ้าแบบนี้นะครับบทที่เก้าสิบเป็น บทสดุดีที่ โมเสสเนี่ยได้เขียนบันทึก ได้แต่ง น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ ชนชาติอิสราเอล อพยพเดินทางจากอียิปต์เนี่ยไปที่แผ่นดินคานาอัน อยู่ในช่วงของการอพยพในถิ่นทุรกันดาร เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับว่าพระธรรมของพระเจ้าบทนี้ บรรยายพูดถึงอะไรบ้างนะครับพี่น้องเราอ่านไปแล้วก็คิดใคร่ครวญไปว่าพระเจ้ากำลังตรัสอะไรกับเรานะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไป ข้าแต่องค์เจ้านายพระองค์ทรงเป็นที่พักพิงของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทุกชั่วชาติพันธุ์ ก่อนที่ภูเขาทั้งหลายเกิดขึ้นมาก่อนที่พระองค์ทรงให้กำเนิดแผ่นดินโลกและพิภพ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาล ถึงนิรันดร์กาล พระองค์ทรงให้มนุษย์กลับเป็นผงคลีและตรัสว่า มนุษย์ทั้งหลายเอ๋ยจงกลับเถิด เพราะพันปีในสายพระเนตรของพระองค์เป็นเหมือนวานนี้ซึ่งผ่านไปแล้ว หรือเหมือนยามเดียวในกลางคืน พระองค์ทรงเทการล่วงหลับบนเขาทั้งหลาย พวกเขาก็เหมือนหญ้าที่งอกขึ้นในเวลาเช้า ในเวลาเช้ามันก็บานออกและงอกขึ้น เมื่อเวลาเย็นก็ร่วงโรยและเหี่ยวไป เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายถูกกว่าขออภัยถูกความกลิ้วของพระองค์ผลาญเสีย พวกข้าพระองค์ก็เดือดร้อนเพราะพระพิโรธของพระองค์ พระองค์ทรงตั้งความชั่วของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ต่อพระพักตร์พระองค์ ทรงตั้งบาปลับๆของพวกข้าพระองค์ ไว้ในแสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ วันเวลาทั้งสิ้นของข้าพระองค์ทั้งหลายหมดไป ใต้ความกริ้วกราดของพระองค์ ปีของพวกข้าพระองค์สิ้นสุดลงอย่างเสียงถอนหายใจ อายุไขของข้าพระองค์ทั้งหลายคือเจ็ดสิบปี หรือหากแข็งแรงก็ถึงแปดสิบ แต่ช่วงชีวิตนั้นมีแต่ความลำบาก และความเศร้าโศก ไม่ช้าก็สูญไป และพวกข้าพระองค์ก็จากไป ผู้ใดจะทราบถึงพลังความกริ้วของพระองค์ หรือทราบถึงความเกรี้ยวกราดของพระองค์ตามความเกรงกลัวพระองค์ ขอทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้นับวันของตน เพื่อพวกข้าพระองค์จะมีชีวิตขออภัยเพื่อข้าพระองค์จะมีจิตใจที่มีปัญญา ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงหันมาเถิด ยังอีกนานเท่าใด ขอทรงสงสารบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย อิ่มความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้า หรือข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ร้องเพลงด้วยความชื่นบาน และยินดีตลอดวันเวลา ของพวกข้าพระองค์ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยินดีให้มากวัน เท่ากับที่พระองค์ ได้ทรงให้พวกข้าพระองค์ทุกข์ยากนั้น และให้มากปีเท่ากับที่พวกข้าพระองค์ได้ประสบสิ่งร้าย ขอให้พระราชกิจของพระองค์ปรากฏแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ และให้ความสง่างามของพระองค์ปรากฏแก่ลูกหลานของพวกเขา ขอความโปรดปราน ขององค์เจ้านาย พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่เหนือเหล่าข้าพระองค์ ขอทรงสถาปนาผลงานจากมือของข้าพระองค์ทั้งหลาย ไว้เหนือพวกข้าพระองค์ ขอทรงสถาปนาผลงานจากมือของข้าพระองค์ทั้งหลาย เอเมนขอบคุณพระเจ้า พี่น้องนี่คือพระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบที่มาถึงเราในเช้าวันนี้นะครับ พระธรรมสดุดีเป็นพระธรรมที่มีผู้บันทึกผู้เขียน หลายคนด้วยกันนะครับแล้วก็บทนี้ก็เป็น คำบันทึกของ โมเสสที่ อธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าในขณะที่ น่าจะเป็นช่วงที่อพยพชนชาติอิสราเอล แล้วก็ เจอกับความยากลำบาก เจอกับปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับก็ เขียนบันทึกถึงสิ่งที่ ได้พบได้เจอได้เห็นนะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าบอกไว้อย่างนี้นะครับ ข้าแต่เจ้านาย พระองค์ทรงเป็นที่พักพิงของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกชั่วชาติพันธุ์ ในขณะที่ อพยพจากความยากลำบากจากการเป็นทาสมาสู่อิสรภาพ สิ่งที่ โมเสสมอง ก็คือว่า พระองค์ทรงเป็นที่พักพิง พระองค์ทรงเป็นที่กำบังพระองค์ทรงเป็นที่ ให้ความปลอดภัยตลอดชั่วชาติพันธุ์นี่คือสิ่งที่ เขามองเห็น นะก่อนที่ภูเขาจะเกิดขึ้น ก่อนที่พระองค์ทรงสร้างแผ่นดินและพิภพพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนั้นคือความเป็น เป็นพระเจ้าอยู่ก่อนแล้วก็คือไม่มี การเวลาไม่มี จุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบปลายนี่คือความความเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดที่เราได้เชื่อ ไม่มี เวลา ไปกำกับ พระองค์ พระองค์ทรงเป็นอยู่แล้ว พระองค์ให้มนุษย์เป็นผงคลีแล้วก็พระองค์ทรง สร้างมนุษย์จากผงคลีแล้วก็กลับเป็นผงคลี แล้วก็ เวลาพันปีในสายพระเนตรของพระเจ้าก็เหมือนกับประเดี๋ยวเดียวช่วงเวลาเดียวนี่คือสิ่งที่พระธรรมของพระเจ้าบรรยายถึงพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ทรง ให้ มนุษย์เนี่ยนะล่วงหลับไปแล้วก็กลับไปเป็นผงคลีดี นะตามเวลาที่พระองค์ เขาก็บรรยาย ถึง ช่วงในในเวลาเช้า เหมือนกับต้นไม้ที่เติบโตขึ้นแล้วก็พอถึงค่ำมันก็ร่วงโรยไป คือชีวิตของมนุษย์ก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะเขาก็มองแบบนั้นแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่แล้วก็พระองค์ทรงเป็น พระเจ้าที่ อมตะหรือไม่มีกรอบเวลามากับกับพระองค์แต่สำหรับมนุษย์เราเนี่ย เราก็เป็นเพียงแค่ เศษเสี้ยวของเวลาที่ ถ้าเมื่อเทียบกับพระเจ้าโอ้โหไม่สามารถที่จะเทียบได้เลยจริงๆนี่คือเขาก็บรรยาย ใน ข้อที่เจ็ดเนี่ยนะครับ เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายถูกความกริ้วของพระองค์ผลาญเสียพวกข้าพระองค์ก็เดือดร้อนเพราะพระพิโรธของพระองค์พระองค์ทรงตั้งความชั่วของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ต่อ พระพักตร์พระองค์ทรงตั้งบาปลับๆของพวกข้าพระองค์ ไว้ในแสงสว่าง แห่งพระพักตร์ของพระองค์ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์ก็คือ ความยากลำบาก แล้วก็ การเผชิญกับ บาปทั้งหลายที่อยู่ต่อหน้า เรื่องเรา นึกไปถึงพระธรรมปฐมกาลที่วันนั้นที่ อาดัมและก็เอวา ได้กินผลไม้ต้องห้าม แล้วเมื่อกินเข้าไปแล้วตาของพวกเขาก็สว่างขึ้น แต่เริ่มเนี่ย มนุษย์ถูกสร้างให้บริสุทธิ์แล้วก็ ไม่รู้จักความชั่วความบาปใดๆเลยแต่เมื่อเขาหลงไปจากทางของพระองค์ ละเมิดคำสั่งของพระเจ้าทำผิดต่อคำสั่งของพระองค์ เขาก็ตาสว่างแล้วก็เห็นความบาปเห็นตัวเองเปลือยกายอยู่ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่า บาปที่แต่ก่อนไม่มีเนี่ย ก็ เริ่มต้นตั้งแต่บัดนั้น ในเวลานี้ บาปก็เต็มไปหมด นะนี่คือสิ่งที่ขึ้นพระธรรมของพระเจ้าก็บรรยายว่า พระองค์ทรงตั้งความชั่วของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ต่อหน้า พระองค์ทรงตั้งบาปลับๆของพวกข้าพระองค์ไว้ คือเมื่อล้มลงในบาปบาปนั้นก็ครอบงำแล้วก็มี มีค่าจ้างของความบาปคือความตายเกิดขึ้น แล้วก็ พระองค์จะพิพากษา เมื่อคนที่ทำบาปแล้วก็ไม่กลับใจ นี่คือสิ่งที่ พระธรรมของพระเจ้าบทนี้ได้บรรยายนะครับ ข้อที่เก้าก็บอกว่าวันเวลาทั้งสิ้นของข้าพระองค์ทั้งหลายหมดไปใต้ความกริ้วกราดของพระองค์ปีของข้าพระองค์ทั้งหลายก็สิ้นสุดลงอย่างเสียงถอนหายใจ อายุขัยของข้าพระองค์ทั้งหลายคือเจ็ดสิบปีอย่างมากแข็งแรงก็แปดสิบปี แต่ตลอดช่วงเวลาคือเต็มไปด้วยความยากลำบากพี่น้องครับในขณะที่มนุษย์ดำเนินอยู่ในความบาปในอำนาจของ ความผิดความบาปนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก แล้วก็ชีวิตที่ อยู่ในความยากลำบากหรืออยู่ในอำนาจบาปนั้นเต็มที่ก็คือเจ็ดสิบหรือแปดสิบปี นี่คือสิ่งที่บรรยายไว้ แล้วเรามาดู ในข้อที่สิบสอง นะครับ ข้อที่สิบสองบอกว่าขอทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้นับวันเวลา ของตนเพื่อพวกข้าพระองค์จะมีจิตใจที่มีปัญญา พระธรรมของพระเจ้าบรรยายถึงความเป็นมาของมนุษย์แล้วก็อำนาจบาปที่ครอบงำแล้วก็ความยากลำบากแล้วก็ตลอดชีวิตเนี่ยเต็มไปด้วยความทุกข์พี่น้องครับบรรยากาศหรือความรู้สึกแบบนี้ เป็นความรู้สึกที่อยู่ในผู้คนรอบข้างเราเนี่ยเต็มไปหมดเลย เกิดมาเต็มไปด้วยเอ่อเกิดมาเพื่อชดใช้เวรกรรมเพื่อชดใช้ สิ่งที่กระทำเมื่อชาติปางก่อนแล้วก็ชาตินี้ก็เลยต้องยอม อยู่ภายใต้ความยากลำบากหรือ ผลที่เกิดขึ้นผลบุญผลกรรมที่เกิดขึ้นมีคนมีความคิดแบบนี้เต็มไปหมดเลย แล้วก็ ในพระธรรมข้อที่สิบสองเนี่ยก็บอกขอทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้นับวันเวลาของตนเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีจิตใจที่มีปัญญา เขาอธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระเจ้าทรงสอน ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่โอเคมันไม่ดี ขอพระองค์ทรงสอนขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาขอพระองค์ทรงเปิดเผย พี่น้องครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ พวกเราทุกคนในพันธสัญญาใหม่เราได้พบกับความรักของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ได้ลงมาสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อรับโทษบาปของเราแล้ว เพื่อปลดปล่อยเราจากอำนาจบาปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาอยู่ในอิสรภาพมาอยู่ในความชอบธรรมอยู่ในความบริสุทธิ์ของพระองค์ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราและเราก็ได้รับ ของประทานก็คือความรอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ สิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้เราก็คือสติปัญญาในการใช้ชีวิต เราจะไม่อยู่ในอำนาจของความทุกข์ ความยากลำบากหรือ ความชั่วความผิดความบาปใดๆอีกต่อไปแล้ว เรามีเสรีภาพเรามีอิสรภาพในการดำเนินชีวิต ฉะนั้นในวันนี้วิธีใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญาก็คือ ให้เข้าใจว่า แต่เดิมเนี่ยมนุษย์อยู่ในอำนาจบาป บาปอยู่ต่อหน้า นะแล้วก็ มนุษย์ก็ทำบาปโดยที่ ไม่รู้ทางออกว่าจะทำยังไงไม่หลุดพ้นจากบาป แต่ในเวลานี้เราขอบพระคุณพระเจ้าที่เรารู้แล้วว่าพระเยซูมาเพื่อที่จะปลดปล่อยเราจากอำนาจบาปทั้งสิ้นแล้ว สิ่งที่เราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญาคืออธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้าเอเมนนะครับนี่คือวิธีที่จะมีสติปัญญาในการใช้ชีวิต อธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้ายอมรับในข้อจำกัดในความไม่รู้ไม่เข้าใจ ในข้อจำกัดความเป็นมนุษย์ของเราแล้วก็อธิษฐานขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญา ให้นับวันเวลาก็คือ เรามีเวลาจำกัด พระเจ้าเป็นนิรันดร์กาลเนาะนิรันดร์กาลเนี่ยคือไม่ได้หมายความว่า เวลานิรันดร์เนี่ยกำกับพระองค์ไม่ใช่พระองค์อยู่เหนือการเวลา แต่เรามีเวลาจำกัด ให้เรานับวันเวลาที่จำกัดในโลกนี้ ว่าเราจะดำเนินชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยอย่างมีสติปัญญา อย่างไรอธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระเจ้านำในการใช้เวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนทุกปี เราไม่รู้แหละว่าอายุของเราจะไปถึงตอนไหน นะ จะจบสิ้นลงเมื่อไหร่เราไม่รู้แต่ขอให้ตลอดระยะเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ขอให้เรามีชีวิตอย่างมีสติปัญญา เอเมนนะครับ นะเราจะไม่มีชีวิตอย่างโง่เขลาแล้วก็ยอมให้อำนาจของบาปเนี่ยมาครอบงำชีวิตของเราแล้วก็เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่เพียงแค่ ตัวเองเนี่ยเกิดความทุกข์นะคนรอบข้างก็ทุกข์ไปด้วยนะกระทบกระเทือน มีผลกระทบต่อคนรอบข้างจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา คนจำนวนไม่น้อยที่ ยังไม่รู้ว่าจะดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญาได้อย่างไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะบางคนก็ จมอยู่ในอบายมุข ผมเจอบางคนที่ ติดเหล้า ดื่มทุกวัน แล้วก็เมื่อดื่มแล้วก็เมาใหม่โอ้โห คนในบ้านคนในครอบครัวก็อยู่ไม่เป็นสุข เป็นภาระให้กับคนในบ้านเดือดร้อนกับคนทั่ว เขาก็ไม่รู้ว่าจะหลุดพ้นจากตรงนี้ได้อย่างไร นะผมก็บอกว่า พระเยซูช่วยลุงได้พระเยซู ปลดปล่อยจากอำนาจนี้ตรงนี้ได้ขอให้เปิดใจแล้วให้พระเยซูช่วย เราก็ ทำได้แค่นี้นะครับอธิษฐานเผื่อเขา เพียงแต่เราขอบพระคุณพระเจ้าในเวลานี้ เราก็ได้พบกับพระเยซูคริสต์แล้วก็พระองค์ทรงครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเรา ในข้อที่สิบสามบอกเนี่ยเป็นคำอธิษฐาน ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงหันมาเถิดยังอีกนานเท่าใดขอทรงสงสารบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์สิบสี่ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอิ่มด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้าเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ร้องเพลงด้วยความชื่นบานและยินดีตลอดวันเวลาของพวกข้าพระองค์ อธิษฐานขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาที่จะใช้ชีวิตตลอดไป แล้วก็ให้ สัมผัสถึงความรักมั่นคงของพระองค์ ทุกๆวัน และที่จะมีชีวิตอย่างชื่นชมยินดีร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าทุกๆวันตลอดวันเวลา พี่น้องครับเราต้องการที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุขแบบนี้เอเมนไหมครับเราต้องการมีชีวิตที่ อิ่มด้วยความรักโอ้โหพี่น้อง ใครก็ตามที่ได้รับความรักจากบางคนมีความสุขมาก แล้วความรักของมนุษย์เรามีความสุขขนาดนั้นแล้วถ้าเป็นความรักของพระเจ้าจะมีความสุขขนาดไหน เอเมนไหม พระเจ้าทรงมีความรักที่มั่นคงมนุษย์มีความรักที่ไม่มั่นคงเรายังมีความสุขเมื่อเราได้รับความรักจากบางคน และความรัก ที่มั่นคงเราจะมีความสุขแค่ไหน พระองค์ทรงมีความรักที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ชีวิตของเราอาจจะ เปลี่ยนแปลงหรือบางทีก็ ไม่คงเส้นคงวาแต่ความรักของพระเจ้ามั่นคงต่อชีวิตของเราเสมอขอให้ความรักนั้น มาถึงชีวิตของเรา เพื่อเราจะได้สรรเสริญพระเจ้าชื่นชมยินดีตลอดวันเวลาที่มีชีวิตอยู่ พี่น้องครับ ถ้าเรามีความรักของพระเยซูสัมผัสความรักของพระเยซูตลอดวันเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ มันจะไม่มีช่วงเวลาไหน ให้กับความทุกข์ใจ มันจะไม่มีเศษเสี้ยววินาทีเดียว ให้กับความท้อแท้ใจความเหนื่อยหน่ายใจความเบื่อหน่ายเอเมนนะครับมันมีแต่ความชื่นชมยินดีแล้วก็ความสุขทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมง เอเมนข้อที่สิบห้าบอกว่าขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยินดีให้มากวัน ให้มีความยินดี ให้เยอะๆให้ตลอดทุกวันเท่ากับที่พระองค์ทรงให้พวกข้าพระองค์ทุกข์ยากนั้นและขอให้มากปีเท่ากับที่พวกข้าพระองค์ได้ประสบสิ่งร้ายที่ผ่านมาเคยประสบสิ่งร้ายประสบสิ่งไม่ดีเมื่อพบกับพระเยซูพระเยซูจะชดเชยแล้วก็ให้เราพบกับสิ่งดี มากกว่าที่ประสบสิ่งร้าย ที่ผ่านมาเอเมนนะครับเมื่อเราได้พบกับความรักมั่นคงของพระองค์ตลอดชีวิตของเราเราจะได้รับการเติมเต็มจากพระพรของพระองค์ เติมเต็มด้วยพระพรของพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี ให้มากกว่า วันที่เราประสบกับความยากลำบาก ข้อที่สิบหกบอกว่าขอให้พระราชกิจของพระองค์ปรากฏแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์และ ให้ความสง่างามของพระองค์ปรากฏแก่ลูกหลานของพวกเขาเอเมนพระราชกิจที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก็คือพระเยซูคริสต์ที่ทรงสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนคือข่าวประเสริฐ นี่คือพระราชกิจยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงช่วยกู้คนทั้งโลก ยอมรับบาปของคนทั้งโลกนี่คือ สุดยอดของพระราชกิจที่พระเจ้าทรง ทำเหนือชีวิตของพวกเรา และให้สง่า งามของพระองค์ปรากฏแก่ลูกหลานก็คือเมื่อมาอยู่ในพระเจ้าอยู่ในทางของพระองค์ พระองค์จะประทานชีวิตที่เต็มไปด้วยสง่าราศีไม่เพียงแค่ในช่วงของผู้ที่เชื่อแต่ชั่วลูกชั่วหลานเอเมน ข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าขอความโปรดปรานขององค์เจ้านาย พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่เหนือเหล่าข้าพระองค์ขอสถาปนาผลงานจากมือของข้าพระองค์ สถาปนาคือรับรองสิ่งที่เราทำนะ ขอทรงสถาปนาผลงานจากมือของข้าพระองค์ทั้งหลายก็คือไม่ว่าทำอะไรก็พระเจ้ารับรอง ให้งานนั้นประสบความสำเร็จให้งานนั้นบรรลุเป้าหมายให้งานนั้นเกิดผล พี่น้องเมื่อเราขอสติปัญญาจากพระองค์พระองค์จะประทานวิธีการให้กับเราทำอะไรก็พระเจ้าก็จะประทานวิธีการแนวทางให้แล้วงานนั้นก็จะบรรลุเป้าหมายตามที่ประสงค์เอเมน พี่น้องครับพระธรรมของพระเจ้าบทนี้ โมเสสได้เขียนแล้วก็บันทึก ในคำ อธิษฐานบอกว่า มนุษย์ มีชีวิตก็เจ็ดสิบปีแล้วก็แปดสิบปี เต็มที่ก็แปดสิบปี แต่พี่น้องเมื่อเราอ่านพระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติเนาะในข้อท้ายๆเนี่ย เราก็จะพบว่า โมเสสมีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบปีนั้นมีอายุที่แข็งแรง แข็งแรงอย่างไร คือขึ้นบนภูเขาเพื่อที่จะมองไปยังแผ่นดินคานาอันเนี่ยยังขึ้นไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบปี หนึ่งร้อยยี่สิบปียังแข็งแรง ขึ้นเขาได้แล้วก็มองเห็นไกลๆยังมองเห็นได้ นี่คือสุขภาพดีเมื่ออธิษฐานต่อพระเจ้าใช้พระองค์ก็จะประทานชีวิตอย่างมีสติปัญญาในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ก็จะใช้อย่างมีสติปัญญา จากที่เคยคิดว่าอายุน่าจะ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก็ก็จบแล้วนะแข็งแรงสุดๆก็เต็มที่แปดสิบกว่าก็น่าจะจากโลกนี้ไป แต่ เราเห็นว่าโมเสสอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะยังแข็งแรงอยู่ขอพระเจ้าทรงนำเรานะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้า แต่ละวันคุณใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญาแล้วอย่างไร นะที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตเป็นแบบไหน มีสติปัญญาอย่างเต็มที่ตามที่พระเจ้าประสงค์ไหม เราได้อ่านพระคัมภีร์ที่พระเจ้าเปิดเผย แผนการวิธีการวิธีวิธีใช้ชีวิตสติปัญญาจากพระองค์ จากพระคัมภีร์ทุกๆวัน อย่างไรบ้าง แล้วเราตอบสนองด้วยการทำตามพระคัมภีร์นั้นอย่างไรบ้าง พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เป็นคำถามและผมเชื่อว่าเราทุกคนก็ สามารถที่จะประเมินชีวิตของเราเองได้ในระดับหนึ่งถ้าต้องการที่อยากจะรู้ว่าชีวิตแต่ละวันเรามีสติปัญญาอย่างไรบ้างก็ให้คนรอบข้างได้ประเมินชีวิตของเรา นะครับเปิดใจฉันยัง ไม่เฉลียวฉลาดในเรื่องใดบ้างนะช่วยประเมินหน่อยสินะการทำงานเป็นยังไง นะครับเปิดใจเลยแล้วก็ที่สำคัญสุดอธิษฐานต่อพระเจ้า ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาเนาะ ลองทูลต่อพระเจ้าขอพระเจ้าเปิดเผยว่าเราเราดำเนินชีวิตเป็นแบบไหนบ้าง จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีสติปัญญาได้อย่างไรพี่น้องที่เหลืออยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่รู้แต่เราต้องการที่จะมีชีวิตอย่างมีสติปัญญาตลอดไป เราจะใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญาตลอดไปได้อย่างไร พึ่งพระเจ้าครับ อธิษฐานต่อพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์ในสิ่งที่เราต้องทำเราก็ต้องทำในสิ่งที่เป็นพระพระพระสัญญาของพระองค์พระองค์ทรงทำแน่นอนเอเมนนะครับเชื่อฟังพระองค์พึ่งพระองค์เราจะมีชีวิตอย่างมีสติปัญญาทุกๆวันได้ จะบอกคนรอบข้างให้มาอธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้าได้อย่างไรพี่น้องคนจำนวนมากก็ อย่างที่เราเห็น เราจะให้เขาได้มารู้จักกับพระเจ้าผู้เป็นแหล่งแห่งสติปัญญาแล้วก็อธิษฐานต่อพระองค์เพื่อที่จะมี ชีวิตที่มีสติปัญญา ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้วันนี้ก็คือเรารู้แล้วว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานสติปัญญาให้กับเราแล้วก็พระองค์ทรง เป็นแหล่งสติปัญญาเราอธิษฐานต่อพระเจ้าเราก็ดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ทรงนำเราทุกๆวัน เมื่อชีวิตของเราดำเนินไปอย่างราบรื่นแล้วก็มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีเต็มไปด้วย สติปัญญาคนรอบข้างเมื่อเขาเห็นเขาเปิดใจเราก็มีโอกาสที่จะประกาศแล้วก็บอกกับเขาว่าพระเยซูคริสต์เป็น แหล่งแห่งสติปัญญาเขาก็จะให้ ต้อนรับพระเยซูแล้วก็มาให้พระองค์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิต แล้วชีวิตของเขาก็จะ มีสติปัญญาด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับ เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับข้อคิดจากพระธรรมของพระเจ้าในเช้านี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ นำเราให้ดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญาทุกๆวันและขอให้พระวจนะคำของพระองค์ เป็นแหล่งแห่งสติปัญญา กับพวกเราทุกๆวันด้วยเช่นเดียวกันพระองค์เจ้าข้า เราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเรานะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป